น้อยออกยาวๆมันสุดเลย ดึงไป
ไป
มารับน้องค่ะหนีแน่คนน่ะ
ต่อกลับไปต้องการเสือก
สอดกลับไปน้ำกันเลยอย่าฝ่าดึงเด้อเฮ็ดให้มันเรียบร้อยก่อนทั้งพุ่นนะ
อันโตกันนี่
มารับน้องค่ะย้ายบ้านให้น้อง
หาโต แฟน
หืม
ไปโตเอออย่าเปล่า
ย้ายบ้านให้น้องค่ะทุกคน
ไปเกินลูกเกินไปไปอยู่ไปเด้อไปอยู่
ไปไปกินหญ้าน้ำเพลินหมูหลายแท้เต็มคอกมีแต่โตอ้วนหมูน่ะ
อันนี้ยัมาขึ้นน่ะเลี้ยงยักก็เว้นไปเฮ็ดงานเมื่อเด็กก็เลี้ยง
เออ คอยไปจอบเบิ่งแล้วมื้อนี้นะมีแต่แม่งามเลย อุ้ยได้จะแม่นได้มีแต่แม่งามหลายคักข่อยว่า คืนลูกคืน
ขึ้นนะ
อืมอืมอืมไปกินหญ้าน้ำเพลินลูกไปกินหญ้าน้ำเพลิน
ขึ้นขึ้นไปกินหยางคอยลูกไปกินหยาง
มันบ่โน่นนะมันบ่ค่าขั้นนะนะ
ไปไป ไป
ขึ้นลูกขึ้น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 อีนั่งขึ้นขึ้น
ยกขึ้น
ยับขาท้องลูก
มันบ่คืองัวดอกมันบ่ดีดอกเออเออเออเอาเอา
ระวังขามันเด้อระวัง
ขึ้นมานี่
ขึ้น
ขามัน
ไปลูกไปไปขึ้นลูกไปขาเนี่ยขึ้นไปมาขึ้นลูกขึ้นขึ้นขึ้น
ดึงเลยดึง
ไม่อยู่น้องข่อยคุณลูกไม่อยู่น้องข่อยไปไปไป
ผู้หนึ่งผู้ผู้ผู้อันนี้ บอกอยู่ว่าหาผู้ชายมานำ ล่องบ่ว่างมัน
เอาสินะเฮ้ยเอาใหม่มาโสด
นั่นเด้ทางข้างเจ้าทางหลังเจ้านี่
เออเดี๋ยวนะขึ้นได้
จับขาจับขาขึ้น
แม่ที่อันนี้ไว้ระวังมันยันมึงเด้อ ขึ้นได้บ่ขึ้นได้บ่ลูก
เอาเอาโอเค
แสงเราจะพากันที่ตรงนี้ครับ
ระวังเด้อมันลุยเด้อเฮ้ยในคอมัน
แมน
นี่ละ
บ่บ่
บ่ได้ยามันหูดเข่านะ ถ้ากับว่าเขาขาย
ขึ้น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 
ไปอย่าหาค้างใด อย่าหาค้างใดสิไปเอาไปเป็นแม่พังเลี้ยงบ่นี่
มาแหละบ่ บ่มาเลย
บ่แม่นบ่คันแนม งัวควายหาค้างมันบ่อยากอ้วน
ขึ้นลูกไปไปไปขึ้นไป
เขาสิถือ
ขึ้นลูกขึ้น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 อีนะขึ้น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 
เออเอา อัน
ไปไปไปอยู่น้ำพรแห้งหมูหลายแหละ
ไปลูกไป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 หมูร้ายได้นะของนะเมื่อกินหญ้าน้ำคอยผัว
เออเอา ไปเมื่อกินหญ้าหมูบักหลายๆนึง
ย่ำย่ำอันคนใส่หญ้าบ่อึดกิน
เออ เออข้าอยู่ดอกพัวนี่ตุ้ยยกยกก้นบัดไปยกก้นเอาแสงเอาแสงยกทุกก้นไปนำให้เพิ่นนั่นยกขาผู้นี้ยกเจ้ายกก้นไป
ไปลูกไปขึ้นขึ้นไปโชคหาย
ยกก้นน้ำเออหันเดหันเดเอาไป
ไป
ขึ้นลูกขึ้นไปกินหญ้าน้ำเพิ่นลูกบ่ได้เฮ็ดหยังดอก เอาไปเป็นแม่ค้ำแม่คูณไปเป็นแม่ค้ำแม่คูณหมื่น
ได้ลูก
หมื่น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  หมื่นหมื่นหมื่น เยอะ นี่ เอออะ อันนี้บ่หลาไหมนะ
ได้
อ่ะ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 
ลูก
โอ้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 เอา
เงินเงินลูกใช่ข้างๆแบบกล้วยก่อนนะ
เอาใส่ทางในเนาะ เออคอยแลนแล้วคำเลย
ยายเอ้ยกินนะครับเถอะเด้อเล่มเถอะเด้อ
ใครดอกไปอยู่หมองคัก
ว่าข่อยแห้งมากเลย
กินนะ
ใครอยู่ไปอยู่หมองคักคอยว่า
เนี่ยข่อยบ่
ไปอยู่ติดตีนผู้ผู้อึดเนี่ยกิน
เอานางแสงจับเสือก
งัวเพิ่นกล้วยเพิ่นมีแต่โตตุยตุย เรียบร้อยค่ะส่งน้องค่ะย้ายบ้านให้น้องค่ะ
เมื่ออยู่น้ำข่อยได้ลูกเด้อมึงขับมาพูด
คำคูณคำคูณเด้อ
คอยให้ความมาเอาคำแท้คอยยังอยากมา
เพิ่นบอกว่า
น้องไส้ไปเฮ็ดงาน
อันถามประธานว่ามีรถบ่
บ่มีพอดีเลยค่ะ เราเอาทรงเลงลง
เลขากับถอดทรงเร่ง
โอ๊ยนายคอยวะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวคนจะซื้ออยู่หรอก
รับน้องค่ะ รับน้องค่ะย้ายบ้านให้น้องค่ะ
ซื้อขนาดบุ บุกล้าจะเอามาแก
มันใหม่กดเนาะลุง
โอ้ย
สวัสดีค่ะ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
สิบสามปีนี่รถเขาบ่เคยมีห้อยขูด
สวัสดีค่ะ
โอ้ย